เอ้า มีแต่แมวกลัวหมา
มันคิดว่าแม่
อันนี้หมากลัวแมวนะครับ
มันเป็นแมวดุ
ฮะ เอ้า กินอาหารก่อน ไม่กินด้วย
จริงนะ มันเป็นแมวบ้านพี่เขาเนี่ยแต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
อืม
หนูขยับไปหน่อย
น้องตามมาเล่นด้วยเนี่ย แล้ว
อย่าเดี๋ยวมันตบกัน
เออ
มันไม่ได้เล่นกันนะแต่เด็ก เมื่อกี้มันก็จะตบกัน หนูอยู่เฉยๆก่อน
เอา เอา กินอาหารกันเนอะนุก
เดี๋ยวไอ้โลถึง
กินอาหารแล้ว
เธอเอาแมวเธอให้อยู่เลย
หือ เอ้า กิน โอ้โห จะเล่นอย่างเดียวเลยครับ จะเล่นกับพี่ชิโร่อย่างเดียวเลย หายแล้วเนี่ย อ่า น้องจะเล่นด้วย เอาละครับ มีแต่แมวกลัวหมา อันนี้หมากลัวแมวนะครับ
มันจะให้ไอ้โลยอมและไอ้โลไม่ยอม
โอ้โห น้องไม่กลัวด้วย สุดยอดอ่ะ
อย่านั่นพี่เขาพี่เขากลัว
สุดยอด แมว
ไอ้โลมันมันไม่ได้
อ่า
อย่าแกล้งกัน
อย่าแกล้งกันลูก
อ่ะเดี๋ยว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  ไอ้โลมันไม่ค่อย มันไม่
อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งกัน
เดี๋ยวแม่ตีนะเธอแกล้ง
เออ
อย่างอย่าง หนูก็อย่างนี้ มันมันเป็นแบบเจ้าถิ่นนะมันอยู่
ตามตลอดเลยอ่ะ
เอาไปกลับบ้าน เอาแก้วน้ำมาให้หน่อย เอาอาหารวางไว้ให้ให้มันกินเดี๋ยวมันคงกินแหละ
ดูดูตามตลอดเลยอ่ะ
พ่อเอาอาหารวางไว้ในลูก เอาแก้วน้ำมาด้วย ไปลูกกลับบ้าน
มา กินอาหารกันแล้ว
ไป เอาแก้วน้ำมาด้วย
แก้วน้ำอะไร
เอาแก้วน้ำ
อ่า นี่ไงตามมาเนี่ย ตามมาถึงบ้านเลยอ่ะ โอ้น้องตามมาถึงบ้านเลยอะแล้ว
เร็ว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  เร็วมาหาคุณย่าเร็ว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  มาตี้เร็วมาบ้าน
โอ้โหตามมาจริงๆอ่ะ ตามมาถึงบ้านเลยอ่ะ
เร็วบ้านคุณ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หนู
สะอาดด้วยนะ น่าจะมีคนเลี้ยง
ไปไปละ ไปเข้าบ้าน
เขาน่าจะมีเจ้าของบ้าน
พ่อกินข้าวไป
แสดงว่าเขามี
กินข้าวไป